ถ้างั้น เอานี่ไปกินซะ ท่าไม้ตายเร็วสุดแกร่งของฉันสะบั้นดาวตก ดีละ เหอ โฟนิกปิวไปแล้ว มันยังไงกันเนี่ย ขอบคุณนะโฟนิก การโจมตีหนึ่งคอมโบของคุณ มันช้ามาก พอๆกับตอนที่เคาน์เตอร์ต้อนรับเลย การโจมตีเมื่อกี้น่ะ ที่เคาน์เตอร์ต้อนรับ นั่นน่ะ ฉันเอามือให้ สรุปคือ คุณประกาศว่าตัวเองอ่ะ เอาจริงสุดๆไปเลย แล้วยอมเอามือให้ผมอีกแล้วสินะครับ ลองดูสิครับ เพราะคุณน่ะ ช่วยประกาศทุกคนที่สนามก็เลย เฮ้ย หมอนั่นสุดยอดไปเลยนี่ หมอนั่นน่ะ เป็นใครกันเนี่ย เป็นบรรยากาศแบบนั้นกันหมด เฮ้ย ไปเอามาเร็ว นี่มันฉากรับประกันได้เลย รับประกันได้เข้ากับเขี้ยวมังกรดำแน่นอนแล้วเลยมั้งเนี่ย สำเร็จแล้ว อาริซ่า แจ้งถึงผู้ที่ต้องการจะเข้าทดสอบเวทมนต์ครับ หากทำการทดสอบเสร็จแล้วกรุณาไปยังสนามสอบเวทมนต์โดยเร็วด้วยครับ ลงสมัครเข้าสอบเวทมนต์ไว้ด้วยนี่หว่า ลืมไปเลย รู้งี้น่าจะเข้าสอบต่อสู้อย่างเดียวก็พอ เพราะถนัดทั้งสองอย่างเลย ทดสอบเวทมนต์ทางด้านนี้เลยค่ะ คิดว่าถ้าผ่านได้สักอย่างก็พอ ดันเผลอโลภไปซะได้ อ่ะ สละสิทธิ์ทดสอบเวทมนต์ไปเลย ดีไหมเนี่ย ยกเลิกกลางคันภาพลักษณ์ดูแย่สุดๆ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ตั้งใจไว้หน่อยสิ เฮ้ย ช่วยไม่ได้นี่นา ไปทำให้มันจบๆ อย่างนุ่มนวลละกัน Magic Arrow Magic Arrow Magic Arrow อะ อย่างนี้นี่เอง การทดสอบยิงเวทมนต์ใส่เป้าเหรอ หมายเลข 378 ครับ ผ่านการทดสอบมาแล้ว ดีละ งั้น เป้าที่วางอยู่ได้เลย จะทดสอบด้วย Magic Arrow 3 ครั้ง จำกัดเฉพาะ Magic Arrow หรอ เวทมนต์น่ะ พื้นฐานสุดๆไปเลยนี่ แถมยังให้ตั้ง 3 ครั้ง Magic Arrow Magic Arrow Magic Arrow คือมีคำถามครับ อะไรหรอ เห็นทุกคนยิงกันตามใจเลย ไม่ทราบว่าจะตัดสินกันยังไงหรอครับ อ๋อ เป้านั่นน่ะ มันมีเซ็นเซอร์เวทมนต์อยู่นะ มันจะคำนวณพลังทำลายตรงจุดที่โดนให้เองไงล่ะ สะดวกมากเลยล่ะ เฮ้ อย่างนี้นี่เอง ให้เครื่องนี้อ่านหมายเลข เข้าสอบก่อนจะยิง แล้วที่เหลือมันจะประเมินให้เองสินะ สะดวกดีจังแฮะ เอาละ ขอโทษครับ เป้านั่นน่ะ มันทนได้แค่ไหนหรอครับ หา คือเมื่อก่อนผม กะแรงไม่ค่อยเก่งก็เลยทำลายเป้าบ่อยๆนะครับ ใช่แล้วอาจารย์ก็ชอบ ไหว้ละเดี๋ยวครูให้คะแนนเต็มได้โปรดอย่าทำอะไรเลยนะ พูดมาแบบนั้นบ่อยๆ เครื่องวัดราคามันแพงมากเลยนะ บอกก่อนเลยว่าไม่มีเงินมาจ่ายค่าชดเชยให้เคลนใหญ่สุดหรอกนะ ไม่ต้องห่วงไปหรอก จอมเวทคนเก่งของแคนเราไล่เวทป้องกันเอาไว้ให้แล้ว แค่เวทมนต์ของนักผจญภัยแถวนี้ไม่สะเทือนหรอกนะบอกให้ งั้นหรอครับ งั้นขอไม่เกรงใจแล้วนะ Magic Arrow ไม่เหลือซาก